ชวม สวัสดีค่ะปลายข้าวค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว นี่ค่ะ เป็นช็อกโกแลตผสมแอลกอฮอล์นะคะ ส่วนอันนี้คือ ช็อกโกแลตล้วนนะคะ เหมาะสำหรับเด็กกินค่ะ นี่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเด็กลองชิมแล้วถ้าเด็กโอเคก็กินได้ค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กกินนี้นะคะ
อันได้
พี่ของเราซื้อมาให้นะคะ พี่ของเราไปต่างประเทศประเทศญี่ปุ่นมานะคะ ก็ฝากขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ซื้อมาให้เรานะคะ เราจะแกะให้ดูเลยนะคะว่าข้างในเป็นอะไรเชิญเลยค่ะทีมงานเอามาค่ะ นะคะก็เป็น อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยค่ะ
Okay.
ชุ่งอ่ะเอพีออกไป เอาไปทิ้งให้ด้วย
มา มันจะหลุดออกแล้วอ่ะ นี่
แกะเลย
นี่
ว้า
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นอย่างนี้นะคะ
พี่ไปค่ะ
อย่างกับอะไรนะ อะไรที่กาฟิลมันชอบกินน่ะ
พี่ข้าว
เราจะมาลองกินเลยค่ะ นี่ทำเป็นที่วางให้ กินเลยนะคะ เราจะใช้ด้านไหน อยากใช้ด้านนี้มากเลย ให้เอพีชิมก่อนเดี๋ยวมีสุบดเพอ ตักเหมือนช้อน
อร่อย
ออกไปตัด ต่อ ชึ่ง จริงนะคะ เขาจะต้องใช้ด้านนี้กันค่ะ แต่ว่า ขำๆฮ่าๆต้มมันก็เหมือนช้อนนะคะ
ผักกาดโชว์หน่อย
ถ้าเราจิ้มมันก็จะเหมือนส้อม อ่ะ
คิดถึงปลาแข็ง เชิญผู้ชมกิน
หนึ่งสองสามจิ้มปัง
อร่อย
อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมาก
ส่วนใครอยากซื้อมาลองชิมบ้างนะคะ เมืองไทยที่แถวสยามมีนะคะ แต่มันแพงมากเลยนะคะ เกือบ500ค่ะ กล่องหนึ่งเกือบ500 ซื้อมาประมาณ200นะคะซื้อจากญี่ปุ่นค่ะ
ให้นะคะ
อีกครั้งนะคะ ฝากขอบพระคุณด้วยนะคะ ที่พี่เราซื้อมาให้ค่ะ
I love you.
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กลับมาค่ายตรงนี้ด้วย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ